คำจำกัดความของเขาก็คือ เน็ตไอดอลสายจี้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขสองกันเลยครับ เรียกเสียงกรี๊ดกราดกันเต็มสตูดิโอกันเลยทีเดียวคุณแจ็คน้องคุณเห็นหน้าปรัสนีหมายเลขสองครั้งแรกแล้วคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้
เอาขอเลขเดียว
ยี่สิบสองแล้วกันครับ
ยี่สิบสองปีนี่คือคำตอบแรกของคุณครับ แก๊งสายสืบสองหน้าถามคนนี้ก่อนเลยคุณสายคลิป
รู้จักน้องเคยดูคลิปน้องด้วยแต่กำลังสับสนว่าในคลิปน้องใส่ชุดนักศึกษาด้วยแต่ไม่แน่ใจว่านักศึกษาหรือนักเรียน
นักศึกษาเปล่า
ขอตอบตอบไปก่อนเลยขอคิดก่อนว่า
แอร์คิดก่อน
ภาพในหัวคืออะไร
แอร์คิดว่าเด็กค่ะ ไม่เกินสิบเก้าอ่ะ
ว้าย
แอร์คิดว่า
เท่าไหร่ดี
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าปี
เราว่ามากกว่ายี่สิบสองนิดนึงมากกว่ายี่สิบสองนิดนึงอ่ะก็ประมาณยี่สิบสามได้
คุณเอกกี้บอกยี่สิบสามหมอฤทธิ์ล่ะ
มปลายเปล่าวะใช่ไหมมปลาย
ปลายเลยมะ
มปลายเนาะ
มปลายต่ำกว่าสิบแปดนะ
มปลายต่ำกว่าสิบแปด
ใช่
อ่ะงั้นเอาสิบแปด
สิบแปดปีสำหรับหมอฤทธิ์เอาละโอ้โหนี่ติดติดกันใกล้เคียงกันมากเลยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสามแล้วก็คุณตอบมาว่ายี่สิบสองคุณมีตัวช่วยอยู่ห้าตัวช่วยจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
ผมว่าอันนี้ง่ายและแฟนผมก็มั่นใจขอไม่ใช้แล้วกันครับ
คุณมั่นใจ
มั่นใจครับ
ดูหน้าด้วย
ไม่ใช้ด้วย
ไม่ใช้ครับ
เอาล่ะและตอนนี้คุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ตอนนี้คุณคิดว่าไงอ่ะ
ความคิดแรกคิดว่าสิบเก้าอ่ะ
สิบเก้าเพราะว่าพี่แอร์ก็บอกสิบเก้า
ก็แต่ลิบอกว่า
แต่พี่เอกกี้อ่ะฉีกไปยี่สิบสามเลย
เขาใส่ชุดนักเรียน
ก็เลยมั่นใจ
เอ
อกดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากยี่สิบสองปีเป็น
สิบเก้าค่ะ
เอาละเปลี่ยนมาเป็นสิบเก้าปีเชื่อแอร์
แอร์ยังไม่เชื่อตัวเองเลยค่ะ
อ้าวแอร์
ดาวมันใช้ sense ทั้งนั้นแหละ
สิบเก้าสิบเก้าอ่ะน้องยังดูเด็กอยู่
เอาล่ะตอบมาแล้วมาลุ้นกันถ้าตอบถูกเป๊ะๆรับเงินไปเลยเป็นโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดหนึ่งปีหัก สามพัน บาทปรัสนีหมายเลขสองครับคุณอายุสิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะธนารักษ์อเนกลาภนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ในโซเชียลเรียกกันว่าใจใสจี้ค่ะ
ใจสายจี้
ใช่ค่ะ
ใจสายจี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ ปีค่ะ
ยี่สิบ ปี
นิดเดียว
เออโอ้โหผิดไปนิดเดียวผิดไปหนึ่งปีเท่านั้นสำหรับน้องแอร์เออใจสายจี้
ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
คือมาจากการที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปตลกอยู่แล้วก็เลยได้ตั้งฉายาเป็นกลุ่มสายจี้ก็มีเพื่อนๆด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบแยกกันใช่
แล้วคลิปที่แบบสร้างชื่อให้เราแบบมีไหม
มีค่ะเป็นแบบชั่วโมงหนึ่งหนึ่งล้านวิวเนี่ยคือเป็นคลิปเต้นสงกรานต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งล้านวิว
หนึ่งล้านวิว
โอ้
โอ้นี่ไม่ธรรมดาเลยแสดงว่าเราเป็นสายเต้นสายแดนเลยล่ะเออเอ๊ะทำไมเรามีความสามารถแบบนี้
ชอบอยู่แล้วค่ะหรือว่าอาจจะพี่เป็นลิเกด้วยมั้งก็เลยแบบว่าอาจจะแบบสายเลือดแบบ
เดี๋ยวนะพี่ชายคุณเป็นลิเก
ใช่ค่ะ
พี่ชายคุณคือ
สอนรามน้ำเพชรใช่
นี่คือน้องสาวของพระเอกลิเกชื่อดังสอนรามน้ำเพชรนะครับ
ใช่
แต่เราถนัดไหมลิเก
ไม่ถนัดค่ะ
ไม่ถนัดเรามาแดนอย่างเดียวเลย
ใช่แล้ว
เออเพราะฉะนั้นวันนี้เออเราโชว์สเต็ปแดนซ์สักนิดนึงได้ไหม
สดีเหรอคะพอดีว่าไม่ค่อยแบบ
เสียงสองขึ้นมาทันที คืออะไรอ่ะ ปัจจุบันเหรอคะคืออะไรอ่ะ คือมันไม่ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมอ่ะ
โอ้
โอ้โห
อะไรอะไรได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ทำไมทำไมทำอะไร
โอ้เต้นแรงขนาดนี้
ทำไมฮะ
เหงื่อเขาออก
โอ้ยนี่คุณไม่ต้องไปเช็ดเขาผมว่าคุณใช้เองดีกว่านี่เลยกระดาษเช็ดหน้าซิ้วหนึ่งแผ่นเอาไว้ซับน้ำลายก่อนดีกว่า สัมผัสนุ่มอ่อนโยนต่อผิวบอบบางของคุณใช่ไหมฮะ
ลงตัวบางคนแพ้ง่ายเอาใจสิครับ
นี่แล้วบอกเลยนี่คือกล่องดีไซน์ใหม่มีสี่ลายมงคลด้วยซิ่วท้อนะครับปีเสียเหยียบเงินปลาคาร์ฟจีนและนกยุงคู่
แผ่นเดียวเอาอยู่จ้า
แต่เดี๋ยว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 จริงๆคุณเนี่ยอยากจะไปเต้นกับน้องเปล่า
เฮ้ยดูหน่อย
ผม
เนี่ยผมบอกก่อน ต้องบอกตรง คนดูอ่ะไม่ได้อยากดูผมเต้นอยากดูหมอฤทธิ์เต้น เต้นใช่ไหมใช่ไหม นี่ อยากดูหมอ
เต้นด้วยกัน
เชิญเชิญน้องน้องใจมายืนตรงนี้ด้วยกันน้องใจมา
เต้นเก่งกว่า
เฮ้ยไปเลย
อาใจมา
ถ้าจะเต้นอะยอดวิว
แล้วเชิญแล้วเชิญทุกคนมาตรงนี้เลยมา
ได้จ้ะ
หมอไปหมอ
หมอมาหมอมา
ประกบประกบเลยเอาสู้กับน้องหน่อย
เอาเบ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 า
อ่ะ music มา ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เลิศไหมล่ะ
มาเชิญมาเชิญมาด้านนี้
ดีที่แกให้นิดเต้น
เอาล่ะ นี่คือจ๋ายสายจี้เอกลักษณ์คือแดนแบบนี้เลย
ใช่
ถ้าติดตามผลงานน้องจ๋ายได้ที่ไหน
ก็ฝากติดตามผลงานนะคะตอนนี้เพิ่งทำช่อง YouTube หนึ่งปีนะคะก็ฝาก follow นะคะจ๋ายสายจี้ Channel ค่ะ
จ๋ายสายจี้ Channel นะครับนี่นี่เต้นยังเหนื่อยเองเลยนะเออและคิดดูอายุเท่านี้เหนื่อยพี่จะเหนื่อยขนาดไหน เอาล่ะวันนี้ขอบคุณน้องจ๋ายสายจี้ด้วยนะครับ เชิญเลย
นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับใส่เอวปั๊บปั๊บเดินให้มันสะใจ นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับใส่เอวปั๊บปั๊บเดินให้มันสะใจ